คุณคะ มีคนที่หัวเราะนะคะ หลุดนะ
บอกให้รัดเข็มขัดดีๆ ห้ามลมแรงเด็ดขาด เดี๋ยวเราก็ได้ยินหรอก เดี๋ยวเครื่องบินก็ตก
เป็นคนประกาศเอง
เราจะให้ฟังเพลงไปเลย เอาไง
ต้องมานั่งตรงนี้
โอ้ไม่ ไฟลามกันไป เครื่องบินมันไฟไหม้แล้ว
ให้น้องว่า ให้น้องว่า
ทุกคน รัดเข็มขัดดีๆ เครื่องบิน
เบา
ก็ปีกของเครื่องบินไฟไหม้แล้ว มันตรงกระดิ่งอ่ะ แล้วบอกให้รัดเข็ม ให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดดีๆ แล้ว เครื่องบินมันโดนไฟไหม้แล้ว ใช่
อ๋อ
ลงไป
ฉันจะสวน
ไม่ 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 รัดเข็มขัดเร็วๆ
รัดเข็มขัดทุกคน รัดเข็มขัด
ไม่ ไม่แล้วนะ ปีกของเครื่องบินไฟไหม้แล้ว
ถ้าไม่รัดเข็มขัดเครื่องบินจะไฟไหม้เยอะขึ้น เราต้องบินโดนอากาศเพื่อมันถึงจะได้
อะไร
ว่าตอนนี้ของอะไร อ้าว
ลง ลงก่อน ลงก่อนแล้ว ไปเอาเครื่องบินใหม่
ทำอะไรครับ
ยังไง
อะไรนะ ขับเครื่องบินเหรอ ขับรถเหรอ ฮะ
เครื่องบินเท่ เท่ อันนี้ต้องใช้สองคน คนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ใช่ อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้ใช้ได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ต้องใช้สี่คนนะ อันเนี้ย เครื่องบินใหม่ เครื่องบินใหม่ต้องใช้สี่คนแล้ว เดี๋ยวนะ นะ
ค่ะ ต้องขับรถเจเจค่ะ
อันนี้ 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 มานี่
คนขับก็มีแค่สองคนไม่ใช่เหรอ
ใช่ น้องว่าแต่ว่าน้องดินเป็นคนบอกให้มีสอง ให้มีสี่คน
ทุกคนประกาศ จรวดจะลงทั่วไปดวงดาว ขอให้
ไปฝั่งนู้นอ่ะ รถตู้อะ สวยอ่ะ
ขอให้ทุกคน
ผู้โดยสารไปนั่งในคันเลย
Tshab, tshab.
ไปขายตัวเอง
จะพูดทำไม เขารู้แล้ว แต่แล้วแต่เน้นดิ